สวัสดีจ้า นี่คืออาหารมื้อเที่ยงเด้อจ้ะ อาหารมื้อเที่ยงแกงไตปลา คุณพี่ชุตินันท์เอามาให้ ขอบคุณนะคะ ต้องซื้อขนมจีนมากินกับแกงไตปลาแล้วค่ะ ขนาดนี้บ่ได้ใส่แว่น <laughs> ส่งบ่เห็นหุงพี่น้องเอ้ย สายตาบ่ดีจ้ะ คันกินข้าวกับปลาคันบ่ได้ใส่แว่นบ่ได้กินนำเพิ่นดอก <laughs> บ่ได้กินนำเพิ่นดอกพี่น้องจ้ะ อุ่นอันนี้ไปถ่าหลานชายก่อน เดี๋ยวหลานชายตื่นขึ้นมาสิได้กินข้าว เดี๋ยวยายนี่สิได้กินยาก่อนบัดทีนี้ กินข้าวแล้วกินยา <laughs> ถอดแว่นตาบ่เห็นหงดอกพี่น้อง <laughs> คักบ่ คันถอดแว่นตาแล้วบ่เห็นหุงเลย คันกินข้าวกับปลาบ่ได้กินนำเพิ่นดอก เดี๋ยวก้างสิคาคอ <laughs> บ่ คิดยากอยู่ ถ้าเที่ย 60 70 คือเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเอา <laughs> แต่ส่ำนี้ก็ยังส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ใหญ่นี่ คุณแม่นี่ อ่านหนังสือบ่ใส่แว่นก็ได้เด้อจ้ะ สายตาลาวกลับจั่งใดบุ ไปลอกตากลับมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าตาดีแล้ว กินยาก่อนจ้ะพี่น้อง หายากินก่อน หายากินก่อน ถุงยา ถุงบักใหญ่คือเก่า อีกเดือนหนึ่งก็สิได้ไปเอายาอีกแล้วพี่น้อง อีก 1 เดือนก็จะไปเอายามาไว้กินอีกแล้วนะคะ ยัง สิได้กินข้าวแล้วก็สิได้หาขยะขยังออกจากเฮือนไปถิ่มเฮีย ไปถิ่มนอกบ้านเนาะพี่น้อง ต้องถิ่มซุมื้อ <coughs> เพราะว่าเฮาอยู่เฮือนซุมื้อ ใช้ซุมื้อ ต้องเก็บออกซุมื้อ เฮือนก็บ่หลายคนดอก สี่ห้าคน ตอนนี้นางแมวก็ออกไปแล้ว ก็ลูกสาวนี่ออกเฮือนไปแล้ว ก็บ่หลายคนปานใด กี้นี่ โอ้ย ขยะหลาย อยู่หลายคนเนาะพี่น้อง <coughs> กินยา มื้อละ 4 เม็ดพี่น้อง อุ้ย หล่น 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 <laughs> มื้อละ 4 เม็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ ความดันไขมัน คาบเช้าสี่ คาบเที่ยง1เม็ด คาบแลง2เม็ด <laughs> เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย